ค่ะ ตอนนี้โต๊ะนี้เป็นโต๊ะน้ำชานะคะ ค่ะ ข้างล่างนะคะ ตรงนี้ถอดได้ประกอบได้นะคะ เราสามารถถอดแผ่นกระดานออกนะคะ แล้วตัวขาตั้งนี้แยกจากกันได้นะคะ ค่ะ ตอนไอ้ตรงนี้นะคะ ชมนะคะ นี่เรายังไม่ติดลงไปนะคะ ให้ท่านผู้ชมดูว่าเราจะทำมาตรงนี้นะคะ ค่ะ ที่เรายังไม่ใส่ติดลงไปจะให้เห็นว่าการทำไอ้โต๊ะตัวนี้มันจะต้องมันจะต้องรับน้ำหนักเยอะ เพราะฉะนั้น การทำจะต้องใช้คานตัวใหญ่เป็นตัวรับค่ะ